สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ อ้าว การบ้านที่ขวัญให้ทำเสร็จกันหรือยังครับ ถ้าเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งให้ครูอั๋นดูด้วยนะครับ ทางกลุ่มเรียนของเรานะครับ วันนี้ครูอั๋นจะมาสอนเรื่องเพศของตัวเองนะครับ นี่วันนี้ขวัญก็จะมีพี่ๆมาแนะนำด้วย อ่า เห็นไหมครับ อ้าว เด็กๆรู้หรือเปล่าว่า เพศชายกับเพศหญิงต่างกันยังไง อ่า รู้ไหมครับ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูก่อน อ้าว ตัวนี้ใครรู้บ้างครับว่าเป็นเพศอะไร อ้าว ตัวนี้คือเพศชายนะครับ เพราะว่าทำไมครับ มีผมสั้น อ้าว แล้วก็อะไรครับ ใส่กางเกง อ่า เอาต่อไปเรามาดูอีกเพศนะครับ อ่า อันนี้เพศอะไรครับ อันนี้เพศหญิงนะครับ หรือผู้หญิง อ่า จะมีผมทำไมครับ ผมยาวน่ารักใช่ไหมครับ อ่า ใส่เสื้อแล้วก็ใส่กระโปรง เห็นไหมครับผม อ่า ใส่กระโปรงนะผู้หญิง อ่า อ้าว เห็นถึงความแตกต่างหรือยังว่าเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยต่างกันยังไงครับ เพราะทำไม ผู้หญิงจะใส่กระโปรง ผู้ชายจะใส่กางเกง ส่วนผู้ชายผมจะสั้น ผู้หญิงผมจะยาว อ่า เข้าใจกันได้ยังครับ อ่า เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ เราไปดูใบงานของวันนี้กันครับ ใบงานที่ สี่ นะครับ ของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ อ่า นี่เปิดหน้านี้เลยครับ อ่า ใบงานวันนี้นะครับ ให้เด็กๆอ่านคำและเขียนวงกลมรอบล้อมเพศที่แตกต่างจากเพื่อนนะครับ อ้าว อ่า เรามาดูข้อหนึ่ง อ้าว ประเทศไทย เพศหญิงหรือเพศชายครับ อ้าว เราก็ดูเลยครับ อ่า ต่อไป ประเทศบรูไนดารุสซาลาม อ้าว เป็นเพศหญิงหรือเพศชายครับ อ่า ต่อไป ประเทศสิงคโปร์ อ้าว เป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ให้เราดูเพศที่แตกต่างจากเพื่อน อ้าว เรามาดูรูปแรก อ้าว ประเทศไทย เป็นเพศอะไรครับ เพศหญิงใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปรูปที่สอง ประเทศบรูไนดารุสซาลาม อ่า เป็นเพศอะไร เป็นเพศหญิง อ่า ต่อไปสิงคโปร์ เป็นเพศชาย ซึ่งเพศที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือเพศชายนะครับ ให้เด็กวงกลมล้อมรอบเพศเพศชายนะครับผม อ่า ใบงานก็วันนี้มีเรื่องเดียวนะครับ ก็คือใบงานที่สี่นะครับผม ทำเสร็จแล้วส่งให้ขวัญดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ